ต่อไปเราจะทดลองเขียน เส้น sketch เป็นการเขียน เป็นการสั่ง ให้โปรแกรมเขียนเส้น เหมือนกับการใช้มือเขียน คำสั่ง sketch จะไม่มีใน เมนู Draw หรือว่าไอคอน ในที่นี้เราจะป้อนค่า โดยพิมพ์ sketch คลิกเมาส์ซ้ายค้าง แล้วก็เลื่อน คลิกซ้ายครั้งหนึ่งเพื่อออกจากคำสั่ง คลิกซ้าย พิมพ์ตัวเลือก R กดปุ่ม Enter เพื่อบันทึกค่า คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิม พิมพ์ R กดปุ่ม Enter จะสังเกตว่า คำสั่ง sketch ที่เราเขียนไป ไม่มีส่วนที่เป็นความโค้ง ซึ่งจะทำให้การ sketch หรือว่าการเขียนออกมาไม่สวย เราสามารถที่จะแปลง คำสั่ง sketch ให้มีความ smooth มากยิ่งขึ้นได้ ไปที่คำสั่ง Modify Object Polyline ป้อนค่า m หรือว่า multiple กดปุ่ม Enter คุมชิ้นงาน คลิกขวา ในที่นี้เราจะกดปุ่ม Enter เพื่อยอมรับค่า yes จากนั้น พิมพ์ J join กดปุ่ม Enter กดปุ่ม Enter เพื่อยอมรับค่า0จากนั้นพิมพ์ตัวเลือก Spline หรือพิมพ์ตัวเลือก S กดปุ่ม Enter กดปุ่ม Enter อีกครั้งเพื่อยอมรับคำสั่ง จะเห็นว่าเส้นที่เราเขียนมีความโค้ง แล้วก็มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น นี่ก็คือคำสั่ง